ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับ ครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาพบกับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่สวยงามนะครับ หาบ่ได้เลยเด้ครับ ในประเทศไทยถือว่านับว่าเป็นหนึ่งเลยนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพามาเบิ่งต้นไม้แปลกนะครับ พี่น้อง แต่ว่างดงาม ผู้ใดบ่ได้มาสวนไร่วันยังขำของแม่พานี่นะครับ ถือว่ามาบ่ฮอดจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ ก่อนอื่นเฮามาสวัสดีครับคุณแม่เจ้าของสวนก่อนครับ สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ไร่วันยังขำค่ะ
โอ้ ครับแม่ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ นี่คือไร่วันยังขำที่ โอ้โห สวยงาม สวยสดงดงาม แม่ครับ ดอกไม้ชนิดนี้มีให้เห็นยามใดครับแม่
ดอกจามาคาลู
จามาคาลู
ที่เขาเอิ้นจามาคาลูหนามกุด หรือซีลิอูดฮิสเมียนนัส เป็นกระบองเพชรอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ครับ
ที่มีลำต้นงาม สูงแบบเป็นแท่งเป็นแท่ง แล้วก็เลี้ยงง่าย ใหญ่ไว ดอกนี่งาม
โอ้ แม่ครับ
แล้วก็สิออกดอกช่วงเดือนเมษาถึงพฤศจิกายน
โอ้ สิได้เห็นดอกกันยาวๆเลย
แม่นค่ะ บัดนี้ก็มันก็สิออก มันสิบานช่วง 3 ทุ่มครึ่งฮอดบ่เกิน 2 โมง บ่เกิน 2 โมงเช้า
อ๋อ นี่แสดงว่าเพิ่นก็สิเริ่มหุบแน่แล้ว
แม่นค่ะ ก็สิค่อยๆหุบลง
โอ้
ถ้ามาบ่เกิน 2 โมงเช้านี่ก็ยังได้ว้าวอยู่ค่ะ
มาตั้งแต่ 6 โมงเช้า สวนนี่เปิดอยู่บ่แม่
แม่น ตอนนี้ขณะนี้เวลา 6 นาฬิกาเนาะ
โอ้โห อันนี้เกือบจะ 7 โมงแล้ว
เกือบจะ 7 โมงแล้ว ก็ยังแบบบานสะพรั่งกัน
โอ้ย
แบบนี้เลยค่ะ
ความงามเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
พาชมใกล้ๆนะครับแม่
แม่นค่ะ เบิ่งเบิ่ง นี่ดอกเพิ่นก็จะ
โอ้ย ครับแม่ครับ
นี่ดอกเพิ่นก็จะมีผึ้งด้วยค่ะ มีผึ้งมาซอยผสมเกสร
โอ้ ดีครับเนาะแม่เนาะ หอมเนาะครับเนาะ
หอม มันจะมีกลิ่นอ่อนๆ หอมๆ หอมอ่อนๆอยู่ มีกลิ่นเฉพาะอยู่ เนี่ย
โอ้ย สุดยอดแฮงครับแม่ ค่ะ ผมได้ยินเมื่อกี้ว่าแม่ว่าหนามกุด ไอ้คือสายพันธุ์ปกติตะบองเพชรมันสิมีหนามเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นหนามยาวเนาะ เพราะว่ากระบองเพชรนี่ต้องมีหนามละ
โอ้ แต่ว่าตัวนี้คือหนามกุด
ค่ะ มันเป็นหนาม หนามมีอยู่ แต่ว่ามันหนามสั้นๆ กุดๆ ก็เลยเอิ้นซีลิอูด มันเป็นซีลิอูด เป็นไม้ลำ จามาคาลูหนามกุด สินะ
อ๋อ มันสิบ่มีหนามแบบน้อยๆ
ค่ะ หนามน้อยๆ สั้นๆ นะ
ครับผม
สั้นนิดนึง
โอ้ ถือว่าก็ค่อนข้างที่จะดีหลายเติบอยู่เนาะแม่เนาะสายพันธุ์นี่ปลูกจักปีแล้วครับ
ค่ะ
ที่บ่าวศักดิ์ศรีเห็นอยู่ในขณะนี้แม่
แปลงนี้ 3 ปีครึ่ง 3 ปีครึ่ง ยังบ่ถึง 4 ปีค่ะ
โอ้ย แม่ครับ 3 ปีครึ่ง สูง 4-5 เมตรก็มีตัวนี้ครับแม่
แม่พาว่ามันสิบ่ได้เกือบ 5 เมตรพู้นแล้ว หรือ 6 เมตรพู้นเด้อ พุ้น พุ้น มันสิ 6 เมตรอยู่บ่
โอ้ย แม่ คือจังสวรรค์นี่ครับแม่
นะ
โอ้ย งามคักแม่ บ่แม่นสวรรค์เนาะครับแม่พาเนาะ
แม่น แม่พาออนซอน อืด คุ้มเงินโอ้ย
ครับผม คนที่สิเข้ามาหาเฮาหม่องนี้ ปักพิกัดหมุดว่าไร่วันยังขำ
พิมพ์ว่าไร่วันยังขำ จอดหน้าสวนเลย
จอดหน้าสวนเลย มีค่าใช้จ่ายบ่ครับ
บ่ค่ะ แม่พาให้เข้าชมได้ฟรี บ่มีค่าใช้จ่ายอิหยังเลย
มาตอนใดก็ได้
มาตอนใดก็ได้ แต่ว่าให้แต่แค่รักษาความสะอาดซอยกัน
ครับ
แล้วก็บ่ถิ่มขยะ แล้วก็บ่เก็บผลหมากรากไม้ บ่เก็บอัน
บ่เก็บ
ต้นไม้ กกไม้กกไหล แม่พาไปก็พอ
โอ้
แม่พายินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
โอ้ย ขอบคุณแทนคนศรีสะเกษนำเด้อแม่
ค่ะ มันเป็น มาออนซอนนำกัน
ออนซอนนำกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่
ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คขนาดใหญ่บ่ แปลงนี้เฮาที่แม่พา
ไร่วันยังขำนี่เนาะ
ครับ
ทั้งเบิดมีพื้นที่ 38 ไร่
ครับ
แม่พาก็สิปลูกทุเรียน มังคุด เงาะ ลำไย
ครับ
บาดนี้แม่พาก็ปลูกกระบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์ผสมผสานกันอยู่ในแปลงนี้ มันก็ลงตัวพอดี
โอ้ เดี๋ยวแม่พาพาชมอีกเนี่ยครับจักหน่อย ให้พี่น้องเฮาได้ฮู้ว่ามีอีหยังแหน่อยู่ในนี้ แม่มาทางนี้ก็ได้ครับผม
ไปไป
นี่คือหน้าไร่เฮาเนาะครับ
อันนี้สวน นี่ก็สิเป็นอากาเวดาวกระจาย เขาเอิ้นอากาเวดาวกระจายค่ะ
โอ้
นี่อากาเวดาวกระจาย
ปกติอากาเวดาวกระจายนี่หาได้ตาม
จริงๆ อยู่นำบ้านเฮาก็มีหลายอยู่เด้
นำบ้านเฮาก็มี
แม่น แม่พาเห็นหลายอยู่ แต่ว่าเฮาเอามาจับใส่กันเป็นระเบียบเขา
อ๋อ
ใส่กับจามาคารูเป็นแบ็คหลัง มันลงโตแฮง
โอ้ ลงโตอีหลีครับแม่
สวัสดีค่ะ
เนาะแม่เนาะ
มันลงโตแฮงแบบมันไล่ระดับลงมา
ครับ
นั้นมันมีมิติเนาะ
แม่นครับ มีมิติแล้วก็งดงาม งดงามแฮงครับแม่
โอ้
นี่แต่คนที่มาเห็นบรรยากาศแนวนี้ต้องมายามมื้อเช้าเท่านั้น
แม่นค่ะ
โอ้ย แม่
ตอนเช้าเท่านั้น แล้วก็สิบานพร้อมเพรียงกันแบบนี้ก็ มันจะเป็นช่วงๆ อยู่ที่มันบานแบบสะพรั่ง แต่ว่าที่จริงมีตลอดก็จริงอยู่ แต่ว่ามันสิแบบสะพรั่งพร้อมกันแบบนี้ มันก็จะเป็นช่วงๆ
โอ้
ต้องติดตามในเพจไร่วันยังขำ ถึงจะฮู้ว่ามันบานตอนใด
แม่ก็สิอันสถานการณ์ว่าดอกบานดอกตูมดอกหยังช่วงใดนะครับ แม่นค่ะ ก็สิโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำ
อย่างตัวนี้ก็บานไปเมื่อวาน อ๋อ อันนี้บานไปเมื่อวาน อันนี้บานไปเมื่อวานมันก็จะโรย ตัวนี้บานใหม่ แล้วดอกนี้สิบานมื้ออื่น มันก็สิไล่กันไปสิ
แสดงว่ามื้ออื่นก็ยังสิ
แม่นค่ะ ดอกนี้สิบานมื้ออื่นนี่ ตอนนี้เขาก็ไล่ขึ้นมา
โอ้ แสดงว่ามื้ออื่นยังสิได้พ้อ
ยังสิได้พ้ออยู่ค่ะ อันนี้ก็บานมื้อต่อไป นี่ก็ยังน้อยอยู่ ก็สิค่อยใหญ่ขึ้นมา แต่นี่ก็สิบานมื้อต่อไปอีก
ครับ เสาร์อาทิตย์นี่ก็ยังมีความงามให้เห็นได้ตลอด
เสาร์อาทิตย์นี่ก็ยังมี มื้อนี้วันเสาร์เนาะ แล้วช่วงนี้ก็จะมีไปตลอดจนถึงเดือนพฤศจิกา แต่ก็จะมีเรื่อยๆ แต่ว่าจะบานแบบนี้ก็ต้อง มันเป็นช่วงๆ อยู่ แต่ว่าเขามาเห็นซื่อๆ นั่น มีแน่นอน
ถ้ามาเห็นแบบว่าสวนอยากถ่ายรูปกับจามาคารู
ค่ะ มีงามทุกมื้อ
มีงามทุกมื้อ
ค่ะ
แต่ถ้าอยากเห็นบาน
บานแบบนี้คือสวรรค์
สวรรค์
สวรรค์บ้านเรา
โอ้ ค่ะๆ
อันนี้ต้องมาเป็นช่วง
ครับผม โอ้
ผึ้งทำงานหนักเลย
แม่นครับ
บ่ได้อยู่ได้เซาแล้วมันบานหลายพุ้น ผึ้งเต็มสวนเลยค่ะ
ครับ หลายแฮงแม่
แม่น
โอ้
ผึ้ง มีผึ้งมาซอยผสมเกสร
คือดอกคักแท้แม่ มันเป็นจั่งใด มันคือ เนาะ มันเป็นสายพันธุ์บ่ครับ ที่
มันเป็นสายพันธุ์ ช่วงนี้เขาก็จะออกดอก
ครับ
ช่วงถึงเมษาถึงพฤศจิกายนนี่เป็นช่วงออกดอกของเขาอยู่แล้วเป็นฤดูกาลออกดอกของจามาคาลู
ครับ ของจามาคาลูอยู่แล้ว
จามาคาลู หนามกุด
หนามกุด ลางคนว่ามันสิปลิวใส่ตา ผมมาเบิ่งแล้วบ่น่าจะปลิวเนาะครับ เพราะว่าหนามมันบ่อันนี้
บ่เด้
เฮาแตะได้ เฮาจับได้ตามปกติ
จับได้ ค่ะ ก็ได้
ครับ บางคนสิเข้าใจผิดว่ามันคือจั่งพันธุ์พื้นบ้านที่มันมีหนามละออง บ่แม่นเนาะครับแม่เนาะ พันธุ์นี้เนาะ
บ่ อันนั้นมันจะเป็นหนามยาวๆ คล้ายๆ กันนี่ เขาจะเอิ้นคอนโดนางฟ้า
คอนโดนางฟ้า
คอนโดนางฟ้า บัดนี้ดอกเพิ่นจะบ่มีแถบแดง ตัวนั้นสีเหลืองๆ ขาวๆ ไปเลย ดอกลักษณะดอกจะต่างกันแต่ว่าก็กินได้คือกัน
ครับ
งามคือกันเด้
งามคือกัน
บ่แม่นบ่งาม แม่พาก็ว่างามคือกัน
ครับ
อันนั้นงามงามงามไปคนละแบบ อันนั้นสวยโหดแต่โหมดรักนะคะ อันนี้ทั้งสวยแต่ไม่โหด
อันนี้สวยไม่โหด อันนั้นสวยโหด
เออ แต่โหมดรักเหมือนกันค่ะ
โอ้ย สุดยอดครับ มา ถ้าอยากมาพบแม่นำต้องมาช่วงวันใดครับ จั่งสิพ้อแม่อยู่ในฮั้วในสวน
ในสวน ในสวนเนาะ ก็จะ
ได้พบปะ
วันจันทร์
ครับ
พุธ พฤหัส ศุกร์
พฤหัส ศุกร์ นอกนั้นแม่กะ
เข้าสวน
เข้าสวน
หรือว่าเตรียมตัวก็จะมีไลฟ์สด ไลฟ์สดเกิดวันอังคาร วันพฤหัส 2 ทุ่ม
ครับ
แม่พาก็จะมีไลฟ์สด ถ้าใผอยากเอาไปปลูก หรือว่ากลางวัน ช่วงไลฟ์ช่วงกลางวันก็มีเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไป
อ๋อ มาเป็นกำลังใจอยู่
แม่นค่ะ
เพจไร่วันยังขำได้เนาะแม่เนาะ
ได้ ได้ ได้ค่ะ
เดี๋ยวพาลูกชมอีกจักหน่อยหนึ่ง
อันนี้อยากเห็นก็จะเป็นหน่วย อันนี้นะครับ หน่วยกำลังเหิม
อ๋อ
นี่แม่พา
แม่ก็ได้เอาแก้วใส่ไว้ครับผม
เอาแก้วใส่ไว้ หนึ่งป้องกันน้ำฝน สองป้องกันนก
ครับ
แตกล่ะ อันนี้จริงบ่ทันได้สุกเด้ค่ะ แต่ว่ามันแตก แม่น แตก เพราะว่ามันโดนฝน ช่วงนี้ฝนตกหนัก บัดนี้น้ำมันก็
ก็แตกเลย
แม่น ก็แตก ถึงสิบ่ทันสิสุกงอมก็แตกนะคะเอาของไปบางเทื่อนกก็มาตอดกินก่อน
ครับ
แล้วมันแสบ นกมาเฮ็ดฮังถ่าเลย อันนี้ถือว่าเป็นหน่วยสมบูรณ์ หน่วยขนาดใหญ่ อันนี้กำลังเหิม <laughs> เขาจะว่า โอ้ คันแม่นบักม่วงเฮาก็กำลังเหิม มันก็สิ
ก้นซอน
แม่น ก้นซอนจากหน่วยเขียวๆ
<laughs>
เนาะ นี่มันจะพัฒนามาแบบนี้
ครับแม่
อันนี้เฮาผสมแล้ว นี่ผสมเกสรแล้วเมื่อวาน
อันนี้ถือว่าติดบ่ครับเนี่ย
ยังบ่ทันได้ติด
โอ้
เดี๋ยวนี้ยังลุ้นอยู่
ครับ
นี่ อันนี้เฮาผสมไปเมื่อวาน
ครับผม
มันก็แบบนี้ถือว่าติดเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาเป็นสีเขียวแบบนี้ เออ เป็นหน่วยน้อย อันนี้ติด
ครับผม
เพราะถ้าติดเป็นสีเขียวแล้วก็สิเปลี่ยนมาเป็นสีม่วง
สีม่วง
แบบนี้ค่ะ
แต่บ่ทันสุก
บ่ทันสุก ยังเหิมอยู่แบบนี้
ยังเหิมอยู่
แม่นค่ะ เออ
ผมก็นึกว่าสุกก็ได้นะครับ
อันนี้แม่พาครอบไว้ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ นกก็หลายหลายมาเฮ็ดฮังแล้วมันแบบเฮ็ดฮังถ่ากินเลย อาหารโปรดของนก
เพราะว่ามันเป็นของแซ่บเนาะแม่เนาะเป็นของแซ่บที่หาทานอยู่ไสก็บ่ได้หรอก
แม่นค่ะ บ่
ต้องมาไร่วันยังขำนี่จึงสิพ้อขนาดหลายปานนี้นะครับแม่ นี่ครับพี่น้องครับ นี่มาเบิ่งต้นใหญ่ไปแล้ว มีต้นน้อยๆก็เป็นดอกเด้
ต้นน้อยๆก็เป็นดอกค่ะ
มันสิเริ่ม
อยู่ในแปลงมังคุด
โอ้
เริ่มตั้งแต่ปีเดียว เฮาปลูกปีแรกก็สามารถออกดอกออกหน่วยได้เลย
อ๋อ แต่ซื้อไปนำแม่นี่ โอ้โห ตัวนี้แม่ โอ้โห ยิ่งกว่าสวรรค์ครับแม่ครับ โอ้ งดงามแฮงครับแม่ งดงามแฮงอีหลี
ว้าว
เนาะแม่เนาะ
แม่น งามงาม
งามคักอีหลี
แม่พาอยู่นำคู่มื้อแม่พาก็ยัง โอ้ย ออนซอนแฮง
ครับ
อันนี้ดอกเขาผสมแล้ว นี่ ก็จะเป็นหน่วยอ่อน
นี่ที่แม่ผสมแล้ว ครับ ก็สิร่วงออก
ค่ะ ก็จะร่วง นี่ก็จะ
ครับ
ตุ๊บ
ตุ๊บ เรียบร้อย
เหลือเป็นหน่วยอ่อนค่ะ
เหลือแต่หน่วยอ่อน
แม่น
นี่ครับพี่น้อง ความงามมึงที่ละครับ นี่ขนาดต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆก็ยังออกดอก
ต้นน้อยๆก็ออกดอกค่ะ
นี่
บ่ได้เลือกหน่วยต้นน้อยต้นใหญ่เลย ออกดอกได้เบิด แต่ว่าเพิ่นก็ถาม ปลูกกี่ปีถึงจะให้ผล ปลูกกี่ปีถึงจะให้ดอก อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลย
ครับ
ปลูกปีเดียวก็ให้ดอกได้ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับหน่อที่เฮาเอาไปปลูก ว่ามันเป็นหน่อแก่หรือหน่ออ่อน
ครับแม่
ถ้าหน่ออ่อนที่มันแตกขึ้นมาใหม่ๆ แบบนี้
ครับ
จังซี้มันก็อาจจะปลายปี
ครับผม
ปลายๆฤดู มันจังสิออก แต่ถ้าเฮาใส่ตอแก่แบบนี้ ห่วย เอาไปปลูกมันก็ออกโลดแล้วเนาะ
อ๋อ นี่ แม่น สีก็สิแตกต่างบ่ครับแม่
แม่น สีก็แตกต่าง นอกจากสิแตกต่างแล้ว
ครับ
หลายคนก็เป็นคำถามยอดฮิตอีก คือ ต้นหนึ่ง ปีหนึ่งนี่มันออกได้หลายรอบบ่ หรือว่าออกเทื่อเดียวแล้วก็เซา
ครับ
มันออกได้หลายรอบเลยค่ะ สมมุติว่าออกรอบนี้เนาะ
ครับ
นี่ออกรอบนี้ไปแล้ว อีกจักคราวมันก็ออกอีก มันก็จะมีรอบใหม่ไปเรื่อยๆ อันนี้รอบที่สามเลยค่ะ นี่ร่องรอยการออกนี่
อ๋อ
อันนี้นี่ ในฮอยเพิ่นออกไปนี่มันก็จะเป็นสิ เห็นไหม มันก็จะเป็นนี่ นี่คือร่องรอยดอกที่หลุดไปนี่
อ๋อ ครับ ที่หลุดไป
หลุดไปแบบรอบ
ครับ
รอบที่แล้วผ่านไป อันนี้รอบที่สองหรือรอบที่สามแล้วจังซี้นะ
อุ้ย คาเฟ่นี่สิเหมาะบ่แม่
คาเฟ่
ผมว่าสิเหมาะแฮงแล้วเนาะ มากินกาแฟยามมื้อเช้าจิบแล้วก็เห็น
มาเฮ็ดซอยกันเด้อคาเฟ่ สิเอาหม่องใดมาเลือกซอยกันเด้อพี่น้อง
ครับ พากันมาแสดงความคิดเห็น
มาเสนอความคิดเห็น เอาหม่องใดดีเฮา
เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
อยากให้มีคาเฟ่แฮง แม่น มานี่อยากนั่งโดนๆ
เป็นเจ้าของ มาเป็นเจ้าของ มาเป็นเจ้าของนำกัน
ครับ
อยากเอาหม่องใดมาเลือกซอยกันพี่น้อง มาเลือกซอยกัน
ครับ อยากสิอยู่จัก 3-4 ชั่วโมงนะแม่
มา มา มา
มีความสุขแฮงมากนี่
แม่น อันนี้ก็แม่พาก็เฮ็ดถนนให้ย่าง เพราะว่ามันเป็นดิน ดินภูเขาไฟนี่มันสิติดตีน ติดเท้าแบบ
โอ้ มันสิเหนียว
แม่นไหมคะ แม่นเหนียว เวลาฝนตกสิ อุ้ย ใส่รองเท้าสองชั้นพุ้นแหล้ว
ไปยาก
แม่พาก็เลยเฮ็ดถนนให้ได้ย่าง
โอ้
ย่างเพลินเลย
ย่างเพลินเลย
สองข้างทางว้าว
ครับ
อันนี้ข้างนี้ก็เป็น
สดชื่นแฮง
ข้างนี้ก็เป็นจามาคารู
ครับ
ส่วนข้างนี้ก็จะเป็นหลากหลายสายพันธุ์ อันนี้ก็จะเป็น ทางนี้เป็นคอนโซเล่
คือจั่งมันมีชีวิตแบบ
แม่น
กระดุกกระดิกได้
แม่น อันนี้คอนโซเล่ เป็นธงคอนโซเล่ คอนโซเล่ก็เป็นกระบองเพชรโอพันเทียอีกสายพันธุ์หนึ่งที่แม่พาว่ามันน่าหลงใหล แบบว่ามันอลังการคือกัน ใหญ่เร็ว แล้วก็บ่มีโรค ส่วนมากแม่พาสิปลูกแต่ไม้ที่เลี้ยงง่ายๆ บ่ค่อยมีโรคมารบกวน แบบเฮาปลูกไว้บ่ต้องดูแลอิหยังมากมาย ให้มันเป็นไม้ที่เข้มแข็ง
ครับผม
เป็นไม้ที่อึดที่ทนจั่งซี้นะ แม่พาก็มักปลูกแบบนั้น
โอ้ นี่ที่มาที่ไป
แม่น บัดนี้ตัวนี้ก็เป็นคอนโซเล่ไร้หนามอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ชื่อเพิ่นคือคอนโซเล่รูบิเซนต์ ตัวนี้
คนละพันธุ์กันบ่แม่
มันเป็นคอนโซเล่คือกัน แต่ว่าตัวหนึ่งมีหนาม ตัวหนึ่งบ่มีหนาม
อ๋อ ตัวนี้บ่มีหนาม
ตัวนี้บ่มีหนาม แม่น
โอ้ นี่ๆๆ จับ
ตัวนี้บ่มีหนาม แม่น
แตะได้
ตัวนี้บ่มีหนาม
โอ้ มือรวยๆ เลยเนาะแม่เนาะ
แม่น บ่มีหนามเลยเด้ตัวนี้ นี่ ตัวนี้แบบ
กินได้บ่แม่พันธุ์นี่
ตัวนี้กินบ่ได้เด้
อ๋อ
ตัวนี้กินบ่ได้
เป็นสายพันธุ์กินบ่ได้
แม่นค่ะ ทางนี้ก็เป็นเขากวางออสเตรเลีย ตัวนี้
ครับ
เป็นธงเขากวาง
เขากวางออสเตรเลียนี่ แม่น มันคือดีแท้แม่ มันคือซี้กระโดกระเดขึ้นเป็นจั่งใดครับ
แม่น เหมือนปะการัง
โอ้ มันเป็นสายพันธุ์มาเนี่ย นี่ ซี้ขึ้นบ่มีโน้มลง
บ่ บ่ มันจะขึ้นจั่งซี้ เป็นเหมือนปะการังเขากวาง
โอ้ งาม
บาดนี้มันเป็นไม้ทรงพุ่มที่เขานิยมจัดสวน
โอ้
อันนี้กินบ่ได้เลย แต่ว่าเป็นไม้จัดสวน
เป็นไม้จัดสวน
ค่ะ แม่น หลายคนก็สิถามว่า มันใช่พญาไร้ใบตัวเดียวกันไหม
ครับ ผมว่าสิถามคือกัน
แม่นบ่ อันอิหยังก็คือเขาเอิ้นสามพันกิ่งอิหยังบ้านเฮา หรือว่าพญาไร้ใบอันเดียวกันบ่
แม่น
แต่ว่ามันคนละอัน ตัวนี้มันจะคุมฟอร์มดีกว่า
อ๋อ
พญาไร้ใบเขาจะย้วย ย้วยกว่า ตัวนี้จะเป็นแบบคุมฟอร์ม เบิ่งมันแบบตั้ง คุมฟอร์มได้ดีกว่า
เนาะ ขนาดเพิ่นพุ่มใหญ่ขนาดนี้เนาะ แม่เนาะ
แม่นค่ะ
<laughs> แม่ว่าอะไร <laughs> ครับแม่ โอ้ย สวยงามครับแม่ครับ
งาม งาม
มีพรีเวดดิ้งมาถ่ายบ่
มี มี
มีคือกันบ่ครับ
มีค่ะ เด้อ มันสิมีพรีเวดดิ้งก็มา จบรับปริญญากันยังมา
โอ้
มาร่วมรุ่น
ครับ
เพิ่นมาร่วมรุ่นกัน มาเที่ยว มาถ่ายรูป มาเช็คอิน
อ๋อ
มาถึงแบบจากรุ่นเด็กน้อยจนถึงรุ่นเกษียณ
ครับ
ที่เขามาแม่พาบ่รู้สึกว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง มามีทุกรุ่นทั้ง
ทุกรุ่น
ทุกรุ่นตั้งแต่จนฮอด ตั้งแต่วัยรุ่นจนฮอดเกษียณเลย
ครับ เพราะว่าสามารถชมความงามได้นำกันเนาะแม่เนาะ อุ้ย นี่เด้พี่น้องครับ
แม่น
เบิ่งติล่ะนี่
นะคะ ก็จะเฮ็ดอันนี้ถนนให้ย่างชมเพลิดเพลิน โอ้ ยามมื้อเช้าคันเฮามาแต่เช้าเฮาก็สิได้ย่างถนน
ครับ นี่ต้นน้อยๆ นี่จนได้ โอ้โห
แม่น นี่น้อยๆ
ครับ
แบบนี้เรียงแถว ดอกนี่เรียง
โอ้ย แม่
ปานนัดกันออก แม่น
โอ้ย งามอีหลีเนาะแม่เนาะ
งาม
แม่โพสได้แบบ
ค่ะ
หลายท่าเนาะครับเนาะ
สิมุมใดก็งามเบิด
ครับ
เฮาสิยืนเอียงซ้ายเอียงขวาก็งาม
ครับ งามทุก
งามเบิดเลย <laughs> งามเบิดเลย เฮาสิยืนท่าใดมันก็งามเบิด
ครับ
เพราะว่ามันบรรยากาศมันได้ โอ้
จริงๆ ถ้าถ่ายโดยมุมกล้องที่ต่ำสิแนมเห็นคือจั่งเฮาอยู่ต่างประเทศเนาะแม่เนาะ
แม่น เขาก็จะประมาณนั้นเนาะ
เหมือนต่างประเทศ
เขาบอกว่าหลายคนมาเพิ่นว่า โอ้ เพิ่นน่ะ อิหยัง เพิ่นคุยกัน เหมือนอเล็กโซนาเลยแม่พา
ครับ
อเล็กโซนา มันเป็นอิหยังเนาะบาดนี้ แม่พาก็เก็บไปคิด อเล็กโซนา อเล็กโซนา แม่พาบ่ฮู้จักเนาะ
ครับ
เออ เขาบอกว่ามันอยู่ทางอเมริกา เพิ่นว่ามันเหมือนต่างประเทศ
มันเหมือนต่างประเทศเหมือนอีหลีครับแม่
แม่นค่ะ แม่นบ่
เหมือนแฮง ไหนถ่ายภาพแนวนี้ครับแม่ เป็นท้องฟ้าสูงๆ แล้วก็มีแต่ตะบองเพชร
แม่นค่ะ
สวยดีครับแม่ครับ
ก็จะมีทิวสน
อ๋อ
กระท่อมน้อยค่ะ
นี่ครับนี่
กระท่อมน้อยคอยรัก
กระท่อมน้อย
อันนี้เป็นฟิคัสอินดิก้าอินนามิส บัดนี้ตัวนี้
ตัวที่กินได้
แม่นค่ะ ตัวนี้กินได้ทั้งใบ ทั้งผล
อ๋อ
ตัวนี้กินได้เด้อค่ะ ยามมื้อเช้าสีส้มเด้ กินบ่
ครับ
ซิมบ่
เดี๋ยวสิชิมพร้อมกันกับลูกจำคารู
<laughs> อันนี้เป็นฟิคัสอินดิก้าอินนามิสเนาะ
ครับผม
กระบองเพชรโอพันเทียกินแผ่นและผล
ครับ
เออ บัดนี้ก็สิ ทางนั้นเป็นลิเทโล หนามโหดๆ
โหดดีๆ แม่
พู้นโหดแฮง
โหด
อันนี้เป็นถนนลิเทโล ฝั่งนี้แม่พาก็จะเฮ็ดให้เบิ่ง
ครับ
ไผมักแบบใดก็มาเบิ่งนำกัน
โอ้ย ตัวนี้ขายบ่แม่ ไอ้หนามๆ หลายๆ นี่
หนามหลายๆ นี่แม่พาบ่ได้ขายเลยค่ะ แม่พาเอาไว้
มันคือสวยงามแท้ เป็นแต่อยากได้แท้แม่
ว่าแม่น เข็มเบอร์ 18 พุ้นเลย
<laughs>
หนามมันโหด แม่พาก็เลยบ่ได้แบ่งขาย เบิ่งติแล้วหนามมันมาสิไปบายได้ แต่ว่าเอามาออนซอนนำกันมาเบิ่ง แต่ว่าถึงสิหนามโหด แต่ว่ารู้สึกว่าหนามมีระเบียบบ่
มีระเบียบครับ แบบเนาะ เดียวกันหมดเลย
แบบว่ามันจับวางอันเดียว ครับ เป็นดอกเป็นดอกแบบเสน่ห์ เสน่ห์เขาก็คืออยู่ที่หนามแม่น
อยู่ที่หนาม
ต้นนี้คือเสน่ห์ของลิเทโลก็คือหนาม
ก็คือหนาม
หนามสวย หนามงาม
หนามสวย แต่ว่าเพิ่นบ่มีหนามฝอยที่มัน
บ่
ปาดมือเนาะแม่เนาะ
บ่มีฝอย
มีแต่หนามใหญ่
มีแต่หนามใหญ่ เสียบเขาเลยว่ามันเข็ม
<laughs>
ปักนี่อยู่แท้
ปักนี่อยู่แท้
ค่ะ แล้วก็จะมี
ครับ
เขากวางอีกหลากหลายสายพันธุ์ที่แม่พากำลังขยาย อันนี้ก็เป็นเขากวาง เขากวางก้างปลาแบบงามแฮง ตัวนี้แม่พาก็หลงใหล แต่ว่ากำลังขยาย ตัวนี้ยังบ่ทันได้มีแบ่ง แต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่า
เขากวางออสเตรเลียเฮามีแล้ว
เออ เขากวางออสเตรเลีย ตัวนี้เป็นเขากวางเหมือนก้างปลาบ่
เหมือน เหมือน
เป็น มันก็อีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ แม่น
บ่เคยเห็นครับ
แม่น บ่เคยเห็น แต่ตัวนั้นก็เป็นเขากวางยอดแดงอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ นี่ก็บ่คือกัน
แม่น บ่คือกันเด้ เบิ่งคักๆ มันก็สิบ่คือ นี่เป็นเขากวางยอดแดง ยอดมันก็จะแดงๆเห็นบ่
อ๋อ
ยอดจะแดงๆ ก็งามไปอีกทรงหนึ่ง
ครับ จัดสวนหย่อมเนาะแม่เนาะ
แม่นๆ บัดนี้ตัวนี้ก็เป็นเขากวางอีกสายพันธุ์หนึ่ง
เอ้า
เอ้า ตัวนี้เขากวางสีเงิน เป็นอีกตัวหนึ่งเด้อว่านี่เขาแบบว่ามันก็มีเขากวางคือกัน แต่ว่ามีหลายโต
มีหลากหลาย
แม่น มีหลากหลาย
โอ้
แม่นค่ะ
โอ้ นี่สามพันธุ์ สามสายพันธุ์อยู่หม่องนี้ก็คนละอย่าง
คนละอย่างอีก
นี่คนละอย่างเลยครับ แม่นค่ะ พี่น้องครับ
แม่พาก็สะสมไว้ให้ได้เบิ่งนำกัน
ครับ
บางโตใดที่มีหลายแม่พาก็แบ่งให้หมู่ได้
แบ่งปันได้
แต่ว่าถ้าโตใดบ่มีหลายก็เดี๋ยวขยายซะก่อนเนาะ <laughs> จั่งเอา
เดี๋ยวให้มาชมนำกันซะก่อน
ค่ะ มาชมนำกัน
นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อคนสิหลายตินี่แม่
มื้อนี้วันเสาร์ค่ะ ปกติน่าสิคนหลาย
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์นี่จะหลายเป็นพิเศษ
เสาร์อาทิตย์นี่สิหลายเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
ก็ผู้ใดเข้ามาอยากเห็นบรรยากาศแล้วก็มา อันนี้ก็สามารถเข้ามาวันเสาร์อาทิตย์นี่สิได้บรรยากาศร่วม คือหมู่ก็สิหลาย
ค่ะ แม่น
สิมีหลายมุมมอง สิเป็นคึกคักเนาะแม่เนาะ บ่แม่นตลาดนัดพุ้นนะเนาะ อยู่ในนี้
ไอติม <laughs> ลูกชิ้น
มีเบิดเลยเนาะแม่
มี นมเขาเจ้าก็มาขาย ก็ได้กิน แต่ว่าแม่พาก็ยังบ่ทันได้เฮ็ด ยังบ่ทันได้พร้อม แต่ว่าก็เดี๋ยวก็อนาคตก็จะเฮ็ดอยู่ แต่ว่าขอวางสวนให้งามกว่านี้ก่อน
ครับ ครับ
ให้มีที่นั่งเพียงพอต่อพี่น้องก่อน
อ๋อ
ก็สิเปิดอยู่ค่ะ อนาคต
ครับ อันนี้เฮาก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเบิดเด้ครับ แต่ว่าสิให้พี่น้องเขามาชมเอง ภาพบางอย่างบ่ได้ออกไปทางสื่อ แต่ว่าพี่น้องมาน่ะถืกใจ ว้าว ทุกจุดแน่นอนครับ มาสวนของแม่พาไร่วันยังขำ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวศักดิ์ศรีสิเข้ามาอัปเดตอีกเด้อแม่ งดงามแฮง สิเข้ามาเรื่อยๆ เห็นความแตกต่างไปเรื่อยๆ เห็นความสวยงามไปเรื่อย เพื่อเป็นสื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฮู้จักไร่วันยังขำมากยิ่งขึ้นนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณแม่หลายๆ ครับ ที่ให้ความรู้แล้วก็พาชมสวนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวศักดิ์ศรีมาชมใหม่อีกครับแม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ